ก็จะเปิดลงทะเบียนเนี่ยห้ากันยายน
อืม
ถึงสิบเก้าตุลาคมสองห้าหกห้านี้
เกือบเกือบเดือนครึ่งเนาะ
คือ เปิดใหม่หมดเลย
เออ
ทั้งคนที่มีบัตรอยู่แล้ว
ครับ
และคนที่ยังไม่มีบัตร
อืม
ล้างไพ่ใหม่ทั้งหมดนะครับซึ่งการลงทะเบียนเนี่ยก็เลือกได้สองแบบ
ครับ
แบบที่หนึ่งก็คือลงทะเบียนทางระบบออนไลน์ ก็เข้าไปที่เว็บไซต์เดี๋ยวกระทรวงการคลังเขาจะมีการทำเว็บไซต์ขึ้นมาพิเศษ สำหรับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
อืม โดยเฉพาะนะ
อ่าหรือว่าบางท่านเนี่ยลงทะเบียนออนไลน์ไม่สะดวก
ครับ
ก็ไปลงทะเบียนที่หน่วยลงทะเบียนได้ซึ่งก็จะมีประมาณ เจ็ดพัน หน่วยทั่วประเทศ
อืม
หลักๆเนี่ยก็จะอยู่ที่ที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอ
ครับ
สำนักงานเขตในกรุงเทพ
อืม
สำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัด
ครับ
ธนาคารธกส ธนาคารออมสิน
อืม
ธนาคารกรุงไทยนะครับรวมถึงที่ ศาลาว่าการเมืองพัทยาก็
อืม
สะดวกที่ไหนท่านก็ไปลงทะเบียนได้ที่นั่น ไม่จำเป็นต้องตรงกับที่อยู่
อ๋อใกล้ใกล้ตรงไหนไปที่นั่น
ในบัตรประชาชน นะ ใช่เพราะว่าเดี๋ยวข้อมูลเนี่ยเขาจะเชื่อมโยงกันทั้งหมดเลย
คือเบื้องต้นเนี่ยไปเว็บไซต์ก่อน ใช่ไหมได้ไปลงเว็บไซต์ก็ได้
อ่า
แต่ถ้าใครอยากจะแบบยังไม่มีความสามารถในการที่จะใช้อย่างนี้ก็ไปเดินเดินเข้าไปหา
ใช่
ตามสำนักงานที่คุณต้นพูดได้
Walk in ใช่หรือบางท่านเนี่ยเป็นผู้สูงอายุเป็นผู้พิการเป็นผู้ป่วยติดเตียง
อ๋อเออเออเออ
ไปลงทะเบียนด้วยตัวเองไม่ได้เนี่ย
ครับ
ก็สามารถมอบอำนาจให้ลูกหลานไปลงทะเบียนแทนได้นะเขาจะมีใบมอบอำนาจอยู่ก็ไปดาวน์โหลดได้ในเว็บไซต์หรือว่าอาจจะไปขอที่สำนักงาน
อืม
ที่ว่าการอำเภอหรือว่าสำนักงานเขตเนี่ยก็มอบอำนาจเซ็นแล้วก็ให้ลูกหลานไปลงทะเบียนแทนได้
เออ โอ้โหแสดงว่าที่ทุกช่องทางเลย
ทุกช่องทาง
กะว่าจะเก็บให้เรียบเลยใช่ไหม
ใช่ก็หลักเกณฑ์เนี่ยก็ค่อนข้างละเอียดนะก็มีเจ็ดข้อหลักๆนะครับซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวในโอกาสต่อไปเดี๋ยวเราจะไล่เรียงกันไป
อ่า อ้าวครับ อืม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 
รายละเอียดเยอะมากนะครับซึ่งแน่นอนถ้าหลักเกณฑ์คร่าวๆก็คืออายุสิบแปดปีขึ้นไปแล้วก็ต้องมีรายได้มีทรัพย์สินไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด
ครับ
นะครับทั้งในส่วนของเอ่อหนี้สินด้วยก็ต้องไม่เกินเกณฑ์
ครับ อืม
ทรัพย์สินทางการเงินเงินฝากสลากออมสิน
อื
รวมถึงในเรื่องของบัตรเครดิตอะไรพวกนี้ก็จะมีการเชื่อมโยงนะกระทรวงการคลังเนี่ยเขาเชื่อมโยงกับ
ม ครับ
สี่สิบเจ็ด หน่วยงานทั่วประเทศ
อืม
ในการตรวจสอบเลยว่า คุณมีคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์ทั้งเจ็ดข้อหรือเปล่าและเมื่อลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
อืม
ก็จะมีการประกาศผล ก็ประมาณเดือนมกราคมปีหกหกประกาศผลว่าผ่านหรือไม่ผ่าน
อย่างนั้นเท่ากับว่าของเดิมนี่น่าจะใช้ได้ถึงสิ้นปี
น่าจะเลยไปอาจจะประมาณมกราถึงกุมภาเดี๋ยวรอให้เขาเริ่มใช้บัตรรุ่นใหม่ก่อน
เออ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  ครับ
แล้วเดี๋ยวค่อย หยุดบัตรรุ่นปัจจุบันตอนนี้ยังยังไม่กำหนดวันที่ชัดเจนแต่ประมาณน่าจะเป็นมกราหรือก็กุมภาพันธ์ปีหกหก
เออเออแสดงว่าก็ก็คนที่มีอยู่เดิมนะก็ยังใช้ได้ต่อเนื่องไปไปเรื่อยๆ
ใช่นะครับทีนี้พอประกาศผลมาแล้วเนี่ยถ้าเกิดสมมติท่านผ่านท่านก็เตรียมตัวไป แสดงตนเพื่อใช้สิทธิ์นะครับซึ่งก็จะใช้บัตรประชาชนเลย นะครับ
ไอ้ไอ้บัตรไม่ต้องใช้
ไม่ต้องใช้ละเอาบัตรประชาชนต่อไปเนี่ยไปรูดซื้อของไปกดเงินสด ไปเป็นค่าเดินทาง
คือใบเดียวจบ
บัตรประชาชนใบเดียวเลย ส่วนถ้าเกิดประกาศผลรอบแรกเดือนมกราคมปีหกหกแล้วปรากฏว่าบางคนไม่ผ่าน แต่ยืนยันว่าเฮ้ยฉันเนี่ย เข้าหลักเกณฑ์นะท่านสามารถยื่นอุทธรณ์ได้ ให้เขาตรวจสอบใหม่ได้และเดี๋ยวรอฟังผลในรอบที่สอง
อ่าซึ่งระยะเวลาเท่าไหร่ยังไงเดี๋ยวก็ต้องว่ากันตามลำดับไปอีกทีนึง
ใช่นะครับตอนนี้ก็เตรียมพร้อมก่อนนะลงทะเบียนนะครับห้ากันยายนถึงสิบเก้าตุลาคมนี้